ก็สวัสดีนะครับ หลังจากรอบที่แล้วนะครับ ผมได้ทำตัวอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นมีดโกนหญ้าเนาะ ปัญหาที่ผมเจออยู่สองอย่าง นั่นก็คือเรื่องขององศานะครับ ในการใช้งานเนี่ยบาง ส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องอาจจะต้องก้มนิดนึงนะ ก้มหลังเนาะ มันอาจจะทำให้เราเมื่อยได้ แล้วก็เรื่องของตัวปลายมันเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้หนักนะ มันเบานะงั้นอ่ะเราต้องออกแรงกดนะครับเนี่ยในการใช้งานต้องออกแรงกดนิดนึงนะ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ มันทำให้เราเนี่ยต้องออกแรงกด แล้วก็องศาในการทำงานเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาทำอีกรอบนึงนะครับ โดยเปลี่ยนวัสดุนะครับ เป็นใช้เหล็กฉากแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกมีน้ำหนักที่ เยอะกว่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา ทำให้องศาเนี่ยมันเหมาะสมด้วยนะครับ ในการใช้งานเราจะได้ไม่ต้องก้มด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันในคลิปเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าขั้นตอนการทำนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกับตัวแรกเลยนะครับ จะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็จะมีอยู่ เรื่องของวัสดุนะครับ ที่เราใช้เป็นเหล็กฉากนะครับ แล้วก็ ถัดมาเป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์เสริมที่ผมเพิ่มเข้าไปนั่นก็คือคาดเหล็กนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของการปรับองศาของตัวเหล็กนะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ไม่ต้องก้มมากจนเกินไปหรือก้มตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองดูวิธีการนะครับ การทำเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเนี่ยตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมได้เหล็กนะครับ เป็นตัว U นะครับ กับ เหล็กฉากเราที่ทำการ เจียให้คมเป็นที่เรียบร้อยนะ ถ้าเราเชื่อมแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะเหมือนแบบเดิมเนาะ ทีนี้ผมจะทำการดัดเหล็กตัว U ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มัน มีองศา นิดนึงนะครับ โดยผมจะวัดจากปลายเนี่ยมาตรงนี้ประมาณห้าเซนนะครับ ปลายนี้ถึงนี้ห้าเซนนะ เพราะว่าตัวนี้ของผมจะยาวอยู่ประมาณสักยี่สิบห้าเซนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะดัดตั้งแต่ห้าเซนตรงนี้นะครับ จากปลายเนี่ยมา แล้วก็เดี๋ยวจะทำการดัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการวัดว่าองศาที่เราดัดเนี่ยมันได้หรือยังนะครับสองฝั่งเนี่ยเท่ากันหรือเปล่านะครับ ให้เราใช้ตลับเมตรนะครับ แล้วก็ทาบลงไปเนาะคือเอาตัวเหล็กของเราเนี่ยวางไว้บนพื้นที่เรียบๆนะครับ แล้วก็วัดนะครับ ปลายฝั่งนี้นะครับ ให้เท่ากับฝั่งนี้นะครับ ถ้ายังไม่เท่านะครับ เราก็ไปทำการดัด ให้เท่ากันก่อนนะครับ อย่างอันนี้ก็อีกนิดนึงนะครับ ใกล้เคียงแล้วนะ ใกล้แล้วนะครับไอ้ฝั่งนี้ต้องดัดอีกหน่อยนึงนะครับ เมื่อเราดัดเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อม เหล็กนะครับ กับตัว เหล็กฉากของเราเลยนะครับ ถัดมานะครับ เราก็ทำการเชื่อมด้ามยึดกับตัวเหล็กของเราเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เชื่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ แต่ทีนี้จะเห็นว่าเมื่อเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะสามารถใช้งานด้านคมเนี่ยได้ด้านเดียวเนาะ เพราะว่าเวลาวางเนี่ยคือมัน จะได้ระยะนี้นะครับ อย่างนี้นะปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเราคว่ำไม้ฝั่งเนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้เนาะ ผมก็เลยไม่เจียอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะเจียคมแค่ฝั่งเดียว นะครับ ฝั่งนี้ผมไม่เจีย ดังนั้นผมก็เลยคิดว่านะครับ ถ้าเนี่ยเรามาใช้งานฝั่งนี้มัน มันจะต้องทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องก้มเหมือนเดิมนะ ผมก็เลยไม่ไม่ทำแบบนั้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะเพิ่มนะ ฝั่งนี้ในเมื่อมันใช้งานฝั่งนี้ไม่ได้แล้วนะ มันใช้ได้ฝั่งเดียวแล้วนะครับ ฝั่งนี้ผมจะเพิ่มอุปกรณ์เสริมเข้าไปอาจจะทำเป็นคาดนะครับ คาดเหล็กขึ้นมาต่อขึ้นมา อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ผมขอตั้งชื่อว่าเป็นมีดโกนหญ้าเวอร์ชันที่สองแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีด้านหนึ่งนะครับสำสำหรับใช้ดายหญ้านะครับ หรือว่าโกนหญ้านะ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเนี่ยครับผมทำเพิ่มมาก็คือเหมือนเป็นคาด ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยนะครับ ว่ามันดีกว่าตัวแรกอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้น้ำหนักด้านหัวเนี่ยจะเยอะกว่านะครับ เอ่อเพราะว่ามีตัวคาดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยเนาะดังนั้นน้ำหนักเขาจะเยอะกว่าเดี๋ยวเราลองมาดูนะ ผมจะลองโกนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งองศาเขานะครับ องศาเขาเนี่ยจะ ดีกว่านะครับ เราไม่ต้องก้มมากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนเวอร์ชันแรกเนาะ มาดูนะครับ
นี่ครับมีคราดนะครับเราใช้คราดได้นะครับ
โอเคนะครับ หลังจากลองทดลองดูก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แต่ว่า ต้องบอกความรู้สึกนิดนึงว่า จากน้ำหนักที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย ต้องใช้แรงในการดึงเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ ออกแรงเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ต้องต้องบอกอันนี้ต้องบอกตามตรงเนาะ ถ้าเทียบกับตัวแรกเนี่ย ตัวแรกมัน จะเบากว่านะครับ แล้วก็ น่าจะใช้แรงที่เบากว่านะครับ น้อยกว่าด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถใช้งานเขาได้นะก็คือเขาสามารถทำงานได้เหมือนจอบเลยนะครับ ด้วยน้ำหนักตัวที่เขามากขึ้นนะครับ บางทีเนี่ยเราเจอลักษณะของหน้างานหรือว่าหญ้าเนี่ยที่มันรก จนไม่สามารถที่จะดึงแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยปกติเราคือใช้ตัวนี้ดึง แบบนี้ใช่ไหมครับ คือมันก็ออกแต่ว่ามันอาจจะช้าเนาะ แต่บางทีเราไปเจอหญ้ารกๆเนี่ยเราสามารถทำลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของเขาเนาะวิธีการใช้งานนะครับ ที่สามารถเอามาปรับประยุกต์ได้นะครับ คล้ายๆกับจอบนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ ดี ไอ วาย ตัว มีดโกนหญ้าเวอร์ชั่นที่สองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ
ปกติเราสามารถดายแบบนี้นะ